วัดถ้ำน้ำหยด เราสองแม่ลูกตั้งใจจะเดินทางไปนั่งสมาธิภาวนา สวดมนต์กันที่ถ้ำน้ำหยด ทางเดินเข้าไปมีต้นไม้อุดมสมบูรณ์ตลอดเส้นทาง มีธารน้ำเล็กๆไหลอยู่ข้างๆ ในศาลาไม้ที่กลมกลืนกับผืนป่า มีความอบอุ่น อบอวลไปด้วยกลิ่นไม้ กลิ่นดิน ด้านบนมีพระพุทธรูป และที่จะเป็นเอกลักษณ์ของศาลาไม้แห่งวัดถ้ำน้ำหยดนี้ คงจะเป็นรูปอสุภะต่างๆ ที่มองดูแล้วแปลกตาออกไปจากที่อื่นๆ อันจะเป็นภาพสวยงามน่าจรรโลงตาของปุถุชนที่มาเยี่ยมเยือน แต่กลับเป็นภาพที่หากใครได้มองดูแล้วและพิจารณาอย่างลึกซึ้ง ก็จะได้รับประโยชน์จากภาพอันมีคุณค่าเหล่านี้ ซึ่งเป็นสิ่งที่ส่งเสริมพอกพูนปัญญา และคุ้มค่ากับการมองดู ซึ่งผมเองก็ได้ดูอยู่นาน และขอบันทึกมาเผยแพร่เป็นธรรมทาน ให้ท่านผู้ชมได้เจริญกรรมฐานไปด้วยกัน ในการพิจารณาอสุภกรรมฐาน ธาตุดิน ธาตุน้ำ ธาตุไฟ ธาตุลม ตลอดจนมรณานุสติ ก็จะเป็นการดูที่ได้ประโยชน์อย่างยิ่ง วัดถ้ำน้ำหยด บนผืนป่าเขาจันงาม ตำบลคลองไผ่ อำเภอสีคิ้ว จังหวัดนครราชสีมา เป็นสถานที่เหมาะสมแก่การปฏิบัติธรรม ยังคงมีผืนป่า พันไม้ และธรรมชาติ อันอุดมสมบูรณ์ มีความเงียบสงบ เมื่อขับรถไต่ระดับความสูง ระยะทางประมาณ เจ็ด กิโลเมตร ในบรรยากาศสองข้างทางที่เป็นป่าเขารำเนาไพร อากาศค่อยๆเย็นและห่างไกลบ้านเรือนผู้คน ให้ความรู้สึกกับผู้เดินทางว่าที่สุดอยู่ที่ไหน เมื่อจบความสงสัยก็ถึงจุดหมายตามหมุด ปรากฏเป็นรูปสลักหินพระสงฆ์ยืนสะพายบาตรต้อนรับอยู่ คือหลวงพ่อโกวิท ทิตธรรมโม หลวงพ่อโกวิท ฐิตธัมโม ท่านเป็นพระป่ากรรมฐาน ปฏิบัติตามแนวทางของหลวงปู่ชาสุภัทโท ท่านพำนักอยู่รูปเดียว บนภูเขาที่รอบล้อมไปด้วยป่าไม้ และเจดีย์ฐิตธัมโมอนุสรณ์ การสร้างเจดีย์เพื่อบรรจุพระบรมสารีริกธาตุ หรืออัฐิธาตุของบุคคลที่ควรบูชา ได้แก่ พระพุทธเจ้า พระปัจเจกพุทธเจ้า พระอรหันต์ เป็นการสร้างมงคลให้กับตนเอง การมีส่วนร่วมสร้างพระเจดีย์จะมากหรือน้อย ถ้าทำด้วยความเลื่อมใส ก็ย่อมได้อานิสงส์มากมาย มีพระเถระรูปหนึ่งในชาติก่อน มีส่วนร่วมสร้างเจดีย์ เพียงท่านใส่ก้อนปูนขาวลงในช่องแผ่นอิฐ ซึ่งประชาชนกำลังก่ออิฐสร้างเจดีย์อยู่ เพื่อบรรจุพระบรมสารีริกธาตุ ด้วยจิตใจที่เลื่อมใส อำนาจแห่งบุญนั้นได้บันดาลให้ท่านไปเกิดในสวรรค์ และโลกมนุษย์ถึง เก้าสิบสี่ กัป ภายในเจดีย์ประดิษฐานรูปองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระบรมสารีริกธาตุ พระอรหันตธาตุ เป็นวัตถุถาวร สืบทอดพระพุทธศาสนา พระคุณเจ้า ท่านกำลังเหลาทางมะพร้าว เพื่อใช้ในการกวาดตาด ตาด คือไม้กวาดทางมะพร้าว ที่พระทุกรูปจะต้องทำขึ้นไว้ใช้เอง ในการกวาดลานวัด ทำความสะอาดโรงฉัน อาคารภายในวัด ซึ่งพระท่านจะปฏิบัติกิจด้วยความสำรวม ไม่พูดไม่คุยกันเกินงาม พิจารณาอิริยาบถของเฉพาะตน หนึ่ง เพื่อเป็นการออกกำลังกาย สอง ก็เพื่อเป็นการทบทวนสภาวะจิตของตน
อย่างธรรมดาเนี่ย สมัยก่อนเนี่ยเป็นคนที่ว่าแบบ โทสะแรงมากเกเร แล้วพอเสร็จ พอเอาเรารู้ว่าเราเป็นงี้ปุ๊บ ไปเราไม่รู้ทำไงอ่านหนังสือครูบาอาจารย์แล้วก็เขาบอกว่าต้องใช้ทุใช้พวกข้อวัดแล้วพวกนี้เข้าไปแก้พอนั้นเสร็จ เออแก้แล้วมันแก้ได้จริงๆทิฏฐิมานะของเรานี้จากที่ว่าแบบ ไอ อยากจะไปชกหน้าเขาอะไรเขาเนี่ยนะมันคลายไปได้แต่คำว่าไอ้ แบบ พูดง่ายธรรมดาแล้วไอ้ความรู้สึกพวกเนี้ย มันยังทำร้ายตัวเรา ตรงนี้มันยังอัดแน่นมันจะ มันยังมีปัญหากับเราอยู่แต่พอเราข้อวัดพวกนี้เข้าไปเนี่ยทำเข้าไปทำเข้าไปทำเข้าไปแล้วถึงวันหนึ่ง มันลดตัวนี้มันบุ๊บ คือมันไม่ทำร้ายเราเหมือนเดิมจากธรรมดาเราเนี่ย ทิฏฐิมานะเรามันเยอะนะเราเอาข้อวัดเข้าไปใส่เข้าไปธุดงค์วัดสิบสามแล้วก็วัดสิบสี่เข้าไปอีก วัดสิบสี่ก็มีเสนาสนะวัดอาจริยวัดครูบาอาจารยวัด กุฏิเวทกุฏิวัดเวทกุฏิวัดมีอะไรเนี่ย เอาพวกนี้มาใช้ด้วยนะโอ้โหมันจะแก้นิสัยได้แก้ไม่ใช่แก้นิสัยแก้สันดาน <laughs> เห็นนี่ชัดเลยล่ะ
ครูบาท่านเมตตาพาเยี่ยมชมกุฏิบริเวณวัดทางจงกรมมากมาย ที่ผมจะถ่ายทอดออกไปให้ผู้ที่กำลังแสวงหาปลีกวิเวก ปฏิบัติภาวนาโดยเรียบง่าย สะดวกคล่องตัวที่ถ้ำน้ำหยดแห่งนี้ก็ดูจะมีพร้อมในสิ่งที่ท่านปรารถนาทุกประการ ทางเดินเข้าไปในถ้ำน้ำหยดนั้นค่อนข้างรกและยุงดุมากถึงมากที่สุด คือไม่มียากันยุงใดๆจะเกินความสามารถที่จะมากัดกินอาหารอันโอชะอันเน่าเหม็นที่สูบฉีดอยู่ในร่างกายมนุษย์นี้ไปได้
หลวงปู่เหลืองเคยสอนไว้วิธีทำบุญนะฮะ ถ้าเจอ ไม้ขวางทางที่สาธารณะให้ ให้เอามันหลบนะครับ เอามันหลบไป ข้างในนี้ไม่มีสัญญาณโทรศัพท์ทุกค่ายนะครับ เนื่องจากเป็นป่าในพื้นที่ของ จีโอพาร์ค โคราช
เมื่อไปถึงเราพิจารณาแล้วว่าในขณะนั้นไม่สัปปายะ และอาจจะไม่สบายได้จากยุงที่ชุมมากและอากาศที่ชื้น เนื่องจากสภาพแวดล้อมตรงนี้ หนังจะหนาอย่างไรเสียต้องมีมุ้ง ลักษณะของถ้ำน้ำหยดแห่งนี้ หากเป็นช่วงหน้าฝนจะมีน้ำตกลงมาที่หน้าผา แต่ขณะเวลาปกติจะมีน้ำหยดและซึมออกมาจากผนังภายในถ้ำ ไหลเป็นธารเล็กๆ เราจึงพากันเดินกลับออกมา จากนั้นเราก็ไปนั่งสนทนาธรรมกับพระคุณเจ้าเกี่ยวกับการปฏิบัติภาวนา ภาษาธรรม เป็นการสนทนาธรรมที่เพลิดเพลินเจริญใจเป็นอย่างยิ่ง แท้จริงแล้วแต่เดิมแม่เป็นจุดเริ่มต้นที่พาผมมารู้จักการปฏิบัติธรรม รู้จักธรรมะ และวันนี้เราก็พากันมาส่งเสริมให้ความสะดวกสนับสนุน อันจะเป็นหน้าที่ของกุลบุตรกุลธิดา พึงแสดงความกตัญญูกตเวทิตา ต่อบุพการี ทั้งทางโลก ทางธรรม ตั้งแต่เบื้องต้นจนถึงเบื้องปลาย ให้ท่านได้พบทาน ศีล สมาธิ ปัญญา การให้ใดๆกับพ่อแม่ไม่เท่าให้ธรรม เพราะหากพ่อแม่ท่านสามารถปฏิบัติจนถึงที่สุดของทุกข์ นั่นคืออมตะธรรมที่ต่างต้องทำเอาเอง แต่คนเป็นลูกสามารถสนับสนุนส่งเสริมในด้านปัจจัย อำนวยความสะดวกต่างๆ ให้มีความคล่องตัวต่อการประพฤติปฏิบัติธรรมของท่านได้ ความสงบสงัดของธรรมชาติผืนป่า ก็ยังคงเป็นสถานที่สำหรับผู้แสวงหาความสงบสุขภายในจิตใจ ซึ่งสัมพันธ์มาจากภายนอก พระพุทธเจ้าก็แสวงหาโมกขธรรมในป่า พ่อแม่ครูอาจารย์ท่านก็อาศัยป่าไม้อันสงบสงัด เป็นเครื่องเอื้อในการปฏิบัติสมถะและวิปัสสนากรรมฐาน เพื่อความพ้นทุกข์กันทั้งสิ้น การเดินทางมาที่นี่ก็คงจะต้องเป็นรถยนต์ส่วนตัวเท่านั้น ไม่มีรถโดยสารประจำทาง และไม่มีสัญญาณโทรศัพท์มือถือ อินเทอร์เน็ต หากท่านเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ กดไลค์ กดแชร์ คอมเมนต์ เพื่อให้อัลกอริทึมและระบบ เอ ไอ ของ YouTube ได้แสดงผลคลิปนี้ต่อไป ขอบคุณครับ ผมขอขอบคุณบริษัท All Telecom จำกัด และพีระเครื่องครัว จังหวัดนครสวรรค์ที่สนับสนุนในการผลิตสารคดีธรรมะ ขอให้ทุกท่านมีความสุขกาย สุขใจ สวัสดีครับ